ภาพรวมโดยรวมในปีนี้เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ จะศึกษาหรือจะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ทำงานอดิเรกที่ชื่นชอบ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการริเริ่มทำสิ่งต่างๆ ที่มันจะต้องเจาะลึกที่จะต้องหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นมากๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นไปได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานหรือเรื่องสิ่งที่ชื่นชอบที่สนใจพวกงานอดิเรกต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ได้ใช้เวลาได้ใช้ความคิดกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูในเรื่องของการงานหรือการเรียนกันนะคะ การงานในปีนี้ขึ้นมาค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้ต้องเครียด ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนิดนึง มีเรื่องให้จะต้องคิดวิเคราะห์ หรือว่าให้ต้องปรับตัวให้ต้องมีภาระที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เตรียมรับมือกับสิ่งนี้ค่ะ ถึงแม้จะเครียดถึงแม้จะ เหนื่อยเล็กน้อยในสิ่งที่เป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้น แต่มันก็จะผ่านไปได้ค่ะ มาดูด้านการเงินกันบ้างดีกว่า การเงินในทางโหราศาสตร์จะแบ่งทั้งเงินหลักแล้วก็เงินที่เป็นเงินโชคลาภ การเงินหลักนะคะ โชว์ขึ้นมาว่าหลักๆแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ โฟลว์อย่างดีในเรื่องของรับรายจ่าย แล้วก็โดยเฉพาะการเงินที่มีเกณฑ์เพิ่มขึ้นได้เพิ่มขึ้นจากคนรักหรือว่าคู่ครองของเรานั่นเอง แต่ถ้าหากบอกว่าเฮ้ยแม่หมอแล้วคนโสดยังไงล่ะ จากภาพนี้ก็คือโชว์ขึ้นมาในลักษณะของการได้เงินเพิ่มเติมจากคนที่จะต้องพูดคุยเจรจาหรือว่าทำการค้าขายหรือว่าสื่อสารต่อการติดต่อสัมพันธ์ต่อกันหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนก็ตามนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีเงินหลักรายได้หลักที่มันเพิ่มขึ้นจากตรงนี้ หรือถ้าหากว่าในกรณีที่ เรามีการจะต้องช่วยเหลือค่าใช้จ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่นอกจากกรณีที่ได้รับนะ ก็ยังหมายถึงกรณีที่จะต้องจ่ายออกไปด้วยเช่นกัน คือจ่ายให้หรือว่า มอบให้นะคะ เป็นรายจ่ายที่ต้องให้กับคนรักหรือคนที่เป็นคู่ครองของเรานะคะ หรือว่าหุ้นส่วนของเรานั่นเอง ต่อมาเงินที่เป็นเงินโชคลาภมีเกณฑ์ได้นะคะ จากการทำหลายๆสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกัน โชคลาภในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเดียว แต่หมายถึงการทำอะไรหลายอย่างเพิ่มเติมงานเสริมงานอดิเรกอะไรที่มันทำสามารถสร้างโชคสร้างเงินก้อนให้กับเราได้นะคะ ซึ่งตรงนี้โชว์ขึ้นมาว่ามีเกณฑ์ได้ในปีนี้ แล้วนอกเหนือจากนี้ใครที่เป็นสายมูนะคะ ดวงออกมาว่าถ้าท่านนะคะ เน้นในเรื่องของการสักการะบูชาพญานาคท่านจะได้โชคลาภในปีนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มาต่อกันที่เรื่องคนรักกันบ้างดีกว่า ความรักคนรักนะคะสำหรับคนมีคู่ก่อนเลย มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างพร้อมกันสร้างไปพร้อมๆกัน เช่น สร้างอนาคตร่วมกัน สร้างธุรกิจร่วมกัน หรือทำอะไรให้มันความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เช่น จัดงานแต่งงานงานมั่นหมายอะไรอย่างนี้เป็นต้นในปีนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้น แต่ถ้าสำหรับใครที่ โสดนะคะ ยังไม่มีคู่ความรักมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ดีเป็นเหมือนเพชรน้ำหนึ่งของเราอะไรประมาณนี้แบบฉันชอบมานานฉันอยากเจอมานานแล้วอะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์จะได้เจอได้อย่างสมใจหวัง สุขภาพมาดูที่เรื่องสุขภาพกันบ้างในปีนี้ชาวลัคนาราศีมีนให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดไมเกรนนะคะแล้วก็การปวดหัวทั้งหลายที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาวะที่เกิดจากการขาดน้ำหรือว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันให้ระมัดระวังให้ดีเลยหรือว่าอากาศร้อนๆอะไรประมาณนี้ซึ่งบ้านเราก็ร้อนอบอ้าวมากเลยทีเดียวในปีนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือพวกระบบที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกระดูกนะคะอาการปวดต่างๆเจ็บต่างๆหรือพวกกระดูกพรุนอะไรอย่างนี้ก็ให้ดูแลรักษาหรือระวังเรื่องนี้ไว้ด้วย สุดท้ายนะคะมาปิดท้ายไปด้วยเรื่องราวดีๆในปีนี้ของชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้เติบโตนะคะหรือว่าสร้างอะไรที่มันมีการยิ่งใหญ่หรือว่าพัฒนาไปจากเดิมมากยิ่งขึ้นเช่นถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการมีเกณฑ์ขยับขยายกิจการร้านค้าของตัวเองให้มันปังให้มันเติบโตให้มันขยับขยายกว้างใหญ่มากยิ่งขึ้นหรือถ้าใครที่เป็นพนักงานประจำก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ถ้าหาก ในเรื่องของการเติบโตในเรื่องเหล่านี้มันชัดเจนแล้วสิ่งที่ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งที่ให้ระมัดระวังนะคะมันเป็นเรื่องราวดีๆก็จริงแต่สิ่งนี้มันมีผลกระทบนะคะก็คือเรื่องของการพูดคุยกับคนรอบข้างคนในครอบครัวหรือว่าคนรักนะคะมันอาจจะ drop ลงนิดนึงถ้าจากไพ่ตัวนี้ก็แม่หมอฝากเตือนย้ำตรงนี้ความสุขความสำเร็จความสมหวังอาจเกิดขึ้นได้ไม่ดีนักถ้าหากว่าเราตรงนี้บกพร่องไปนะคะกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ฝากไว้ด้วยนะคะ